สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ครับทุกคนในช่วงบ่ายๆนะครับ มีผู้โดยสารเข้ามาเพียบจริงๆ ไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โถง Exit B-Boy นะครับ ชั้น 2 ประตู 5 ต่อประตู 6 ครับ กับบรรยากาศ International Arrival นะครับ โถงขาเข้าระหว่างประเทศที่วันนี้ผู้โดยสารมากันแบบคับคั่งมากๆฮะ วันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะดูบรรยากาศด้านนอกอาคารกันแบบนี้ครับ ซึ่งข้างหน้าก็คือชั้น 2 ประตู 4 นะครับ ประตู 5 ต่อประตู 4 นะครับ ผู้โดยสารเริ่มออกตัวกันแล้วนะ ดูครับทุกคน ผู้โดยสารที่ออกมาจากโถง Exit B-Boy ครับ หลากหลายมาก ดูทรงเอเชียตะวันออกกลางยุโรปนะครับกำลังออกในช่วงนี้กันครับ ผมเดินจากชั้น 3 ประตู 5 นะครับ ลงมาที่ชั้น 2 ประตู 4 แบบนี้นะครับ นี่คือเป็นจุดออกหลักเหมือนกันนะของกลุ่มผู้โดยสาร International Arrival นะครับ ซึ่งทุกคน ดู จำนวนผู้โดยสารที่ออกผ่านหน้าผมไปนะ ถือว่าเดินออกมาเป็นสายเลยนะครับ แต่ในช่วงเวลานี้นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิจะมีการนำที่กั้นออกนะครับ จากที่เราเดินไลฟ์แล้วก็ผ่านจุดนี้ไปแล้วนะฮะทำให้ผู้โดยสารเวลาที่ออกมาจากโถง Exit B-Boy แล้วเข้ามาในตัวอาคารที่ชั้น 2 ประตู 4 สามารถเข้ามาได้อย่างง่ายมากๆฮะ ตอนนี้ผมพูดได้เลยว่าพี่ทัวร์เอเจนซี่ทำงานกันแบบว่าขวักไขว่มากนะฮะ ยืนชูป้าอยู่หลายเอเจนซี่หลายโรงแรมมากๆที่มารอรับลูกค้านะฮะ แล้วก็จุดนี้อย่างที่บอกครับเป็นจุดหลักจริงๆนะครับ ก็จะเห็นความหนาแน่น แล้วก็ผู้โดยสารที่เดินทาง เดินผ่านผมไปอย่างเยอะแบบนี้ตลอดเวลาเลยฮะ ผมตัดสินใจเดินออกมาด้านนอกอาคารนะครับ ชั้น 2 ประตู 4 ซึ่งเรามักจะมาในช่วงไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับ แต่จะเห็นจำนวนผู้โดยสารที่หนาขึ้นกว่าเดิมกว่าในช่วงไลฟ์ตอนเที่ยงมากนะครับ หนาแน่นมากๆฮะ จากชั้น 2 ประตู 4 นะครับ ผมเดินวกมาที่ชั้น 2 ประตู 3 นะครับ ข้างในคือ Meeting Point นะครับ ต้องเลนไวฮะ บรรยากาศข้างหน้านะครับ ด้านนอกอาคารนะครับ ประตู 3 ชั้น 2 นะครับ ถือว่าแน่นมากๆครับ Meeting Point นี่คือ Meeting Point ของจริงจริงๆ ผม long shot ดีกว่าฮะ long shot long take เข้าไปเลยฮะ เรากำลังจะเดินผ่านชั้น 2 ประตู 3 ไปที่ Meeting Point วันนี้นะ ทุกคน เดินยังไงก่อนดี เดินยังไงก่อนดี คือค่อนข้างแน่นนิดนึงนะตอนนี้ กับบรรยากาศผู้โดยสารที่อยู่ใน Meeting Point แบบ long shot long take แบบนี้เลยฮะ อุ้ยผมว่าหลักๆแล้วเป็นเวิร์งผู้โดยสารทรงฝรั่งทรงยุโรปเยอะเลยนะทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้นะครับ จริงๆ ขวามือก็คือผู้โดยสารที่เดินทางเที่ยวบิน domestic flight นะครับ ก็มีมาเหมือนกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับทุกคนผมยืนอยู่จากมองภาพไปจากชั้น 3 ประตู 3 นะครับ แล้วเวิร์กนี้ก็คือชั้น 3 ประตู 3 ต่อไปชั้น 3 ประตู 4 ซึ่งเป็นเวิร์กของพี่ๆทัวร์เอเจนซี่และกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ ที่มารอรับผู้โดยสารนะฮะ จะเห็นว่ามองย้อนไปด้านนู้นทุกคน Exit B-Boy เอา long shot อีกแล้วนะ คือแน่นมากนะทุกคน ดูจากหลาย ๆ มุมจะเห็นภาพที่ผู้โดยสารแน่นโถงจริง ๆ แบบนี้เลยครับ วันนี้ผมคิดถือว่าคิดถูกนะที่ผมเลือกที่จะดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ ที่อยู่ภายในโถงสายพานและกระเป๋านะครับ แต่จะเป็น ภาพที่พาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านนอกอาคารนะครับ ซึ่งจริง ๆ อยู่ใน main terminal นะฮะแต่ออกมาจากโถง Exit ของ สายพานและกระเป๋าแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าคับคั่งมาก ๆ ครับ Long shot กันยาวๆอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เดินบนทางเลื่อนนะครับ จากชั้น 3 ไปชั้น 4 แต่ภาพที่เห็นข้างล่างก็คือบรรยากาศผู้โดยสาร International Arrival นะครับ ชั้น 2 นะครับ ลากยาวไปตั้งแต่ชั้น 2 ประตู 3 นะครับ จนไปถึงประตู 4 ข้างหน้านี่เองฮะ ตอนนี้ผมตัดสินใจลงไปที่ชั้น 1 นะครับ จุดรวมพลของผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์ และผู้โดยสารที่ต้องการจะใช้รถบริการสาธารณะต่างๆทุกคน ผมว่า Exit 4 Cat แมวด้านนู้นนะผู้โดยสารที่เดินสวนผมมา น่าจะออกมากันเยอะเหมือนกันนะ แล้วเราก็ลงมาถึงที่ชั้น 1 ประตู 8 นะครับ ด้านหน้า Magic Food Point เพื่อเดินตามผู้โดยสารที่เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ ออกไปข้างนอกอาคารนะทุกคนไม่แน่ใจว่าด้านนอกอาคารคนจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ มาแล้วฮะผู้โดยสารที่กำลังจะไปขึ้นรถบัสรถทัวร์รถตู้ด้านนอกอาคารชั้น 1 ประตู 8 นะครับ เดินออกมากันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรถทัวร์กันด้วยดีกว่าฮะ ถัดมานิดเดียวทุกคนเวิร์กชั้น 1 ประตู 8 นะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ทรงเอเชียนะจากที่ไหนเอ่ยผมไม่แน่ใจนะผมว่าจากจีนป่ะนะผมว่าเล่นวายกันหน่อย จากจีนหรือจากเวียดนามนะผมไม่แน่ใจ ไม่ได้ยินเสียงพี่เขาพูดเลย โอ้ผสมผสานมากๆครับรถทัวร์ช่วงนี้นี่คือค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะ และข้างหน้าทุกคนเป็นกลุ่มกรุ๊ปทัวร์อีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจทรงไหนแต่เหมือนเป็นผู้โดยสารทรง ยุโรปเลยอะ กำลังมีพี่ไกด์ทัวร์เดินนำหน้ามานะเลนวายกันหน่อย และผู้โดยสารที่เดินตามออกมาจากชั้น 1 ประตู 7 นะครับเพื่อมาขึ้นรถบัสข้างนอกนะครับเวิร์กนี้คือเป็นเวิร์กของทัวร์จริง ๆ ครับ คือตอนนี้ผมพูดได้เลยว่ารถบัสที่มารับกรุ๊ปทัวร์นะครับ มาจอดแบบ คันต่อคันเลยนะคันต่อคันนะมารับ เสร็จปุ๊บออกนะครับคันใหม่เข้าเติมแบบนี้เลยฮะช่วงนี้คึกคักมากๆฮะ และตอนนี้นะผมกำลังเดินกลับเข้ามาในตัวอาคารนะครับผ่านชั้น 1 ประตู 7 ซึ่งข้างในจะเห็นว่าบรรยากาศ สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงบ่ายๆอาจจะมีกรุ๊ปทัวร์ลงมาเสริมแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยกรมผมว่าส่งจีนนะ ลงมาอีกเรื่อยๆครับยังไม่หมดนะทุกคน จากข้างบนอีกฮะ เพียบมากฮะ เอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศวันนี้นะครับ 25 มกราคมนะครับกรุ๊ปทัวร์ยังเข้าไทยแบบจุกๆกันแบบนี้เลยนะ หากท่านใดอยากติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวผู้โดยสารเดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิกันแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องและคลิปให้ผมด้วยนะหรือท่านใดถ้าเกิดอยากมาจอยกันสดๆนะครับเที่ยงต่อบ่ายของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเข้ามาที่ช่องผมได้เลยนะฮะมาจอยกันได้ฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ